จากความสำเร็จของสถาบันการศึกษา อันได้แก่ โรงเรียนหาดใหญ่อำนวยวิทย์ ซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนแห่งแรกในอำเภอหาดใหญ่ โรงเรียนหาดใหญ่อำนวยวิทย์พณิชยการ และโรงเรียนหาดใหญ่อำนวยวิทย์บริหารธุรกิจ ประกอบกับวิสัยทัศน์อันยาวไกลของท่านอาจารย์ประณีต ดิษยสริน ผู้ก่อตั้งและคณะผู้บริหาร สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา จึงได้อนุญาตให้จัดตั้งวิทยาลัยเมืองหาดใหญ่ขึ้น ในวันที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็นวิทยาลัยเอกชนแห่งแรกในจังหวัดสงขลา และภาคใต้ตอนล่าง ด้วยศักยภาพทางการจัดการการศึกษา ทำให้วิทยาลัยเมืองหาดใหญ่ได้เปลี่ยนประเภทสถาบัน เป็นมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถือเป็นจุดเริ่มต้นของมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งแรกของภาคใต้ และเป็นมหาวิทยาลัยที่มีอัตราการเติบโตสูงสุดแห่งหนึ่งของประเทศ
สภามหาวิทยาลัยหาดใหญ่พร้อมด้วยผู้บริหารคณาจารย์ พยายามที่จะสร้างปฏิบัติตามพันธกิจสี่ประการที่มหาวิทยาลัยพึงจะต้องปฏิบัติคือ งานวิชาการงานวิจัย งานสัมพันธ์ชุมชน และงานศิลปะวัฒนธรรม ทั้งสี่ด้านเหล่านี้ ผู้บริหารพยายามที่จะมุ่งเน้นให้บัณฑิตทุกคนมีคุณภาพตามปรัชญาของมหาวิทยาลัย คือรู้คิดรู้ทำรู้สำเร็จ
มหาวิทยาลัยหาดใหญ่มีความมุ่งมั่นในการจัดกระบวนการเรียนการสอนเพื่อการพัฒนาให้นักศึกษาสำเร็จเป็นบัณฑิตมืออาชีพ และตอบสนองวิสัยทัศน์ที่ว่า เป็นมหาวิทยาลัยเอกชนชั้นนำก้าวล้ำสู่สากล สร้างคนมืออาชีพ ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยหาดใหญ่เปิดสอนตั้งแต่ระดับปริญญาตรี หก คณะ ได้แก่คณะบริหารธุรกิจได้ดำเนินการสอนหลักสูตรปริญญาตรี สี่ ปี และหลักสูตรต่อเนื่อง สอง ปี ใน ห้า สาขาวิชา ได้แก่ สาขาวิชาการจัดการ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาการตลาด สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ และสาขาวิชาการจัดการอุตสาหกรรม นอกจากนั้นยังมีการเปิดสอนภาคสมทบโดยจัดเวลาเรียนในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์อีกด้วย คณะนิติศาสตร์ หลักสูตร สี่ ปีภาคปกติ คณะศิลปศาสตร์ สาขาวิชาภาษาจีนธุรกิจ หลักสูตร สี่ ปีภาคปกติ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ หลักสูตร สี่ ปีภาคปกติ คณะรัฐศาสตร์ สาขาวิชาการเมืองการปกครอง สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ และสาขาวิชาการปกครองท้องถิ่น หลักสูตร สี่ ปีภาคปกติ คณะนิเทศศาสตร์ สาขาวิชาการโฆษณาและการประชาสัมพันธ์ หลักสูตร สี่ ปีภาคปกติ มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ยังก้าวล้ำสู่สากล ด้วยการเปิดวิทยาลัยนานาชาติ ทำการเรียนการสอนในหลักสูตรนานาชาติ สาขาภาษาอังกฤษธุรกิจ และหลักสูตรสองภาษา สาขามัลติมีเดียและกราฟิกดีไซน์ สำหรับการเรียนการสอนในระดับปริญญาโทนั้น ดำเนินการโดยบัณฑิตวิทยาลัย ซึ่งได้เปิดการสอนสองหลักสูตรคือ หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต และหลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ยังเปิดสอนในหลักสูตรประกาศนียบัตรหนึ่งหลักสูตรคือ หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู สาขาวิชาหลักสูตรและการสอน ทุกย่างก้าวของกาลเวลา และทุกย่างก้าวของมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ เป็นไปด้วยความมั่นคง และมีเจตนารมณ์แน่วแน่ ในการผลิตบัณฑิตมืออาชีพ เป็นปัญญาชน พร้อมด้วยคุณธรรม จริยธรรม เป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญของชาติ ดังคำกล่าวของอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ ศิลปินแห่งชาติ ที่กล่าวว่า มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ มหาวิทยาลัยผู้รู้ ผู้สร้างสรรค์ รู้คิด รู้ธรรม สำเร็จพลัน ปลูกปั้น ปัญญา สง่างาม มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ เรียนรู้มุ่งสู่มืออาชีพ